ค่ายมันเกิด
ปล่อยเพลงออกมาแล้วแล้วก็รอเพลงใหม่อยู่อ่ะเธอ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
รอเพลงใหม่อยู่ไหมตอนนี้อะค่ะตอนนี้ช่วงนี้ดูยูริอะค่ะพี่ ช่วงนี้ดูยูริของทางช่องสาม
โอ้
ใช่
ยังไง
ช่วงนี้ดูยูริค่ะ ชอบดูหญิงหญิง
แล้วทำไมเธออินเหรอแล้วเธออิน
ชอบดูหญิงหญิง
คะ
แล้วมันอินหรือยังไง
แล้วเธออิน
ก็ฟิน
อ่ะเธอต้อง
เออ
สมองไหลด้วยเหรอเรื่องยูเรีย
จ๋า
เธอสมองไหลด้วยเหรอยูเรีย
ไหลไปด้วยเหรอเราอ่ะ
ไหลค่ะ
เออ
เออ
เออไหลไปทางไหนไหล
ก็
ไหล
ไหลไปทางไหน
ไปทางไหน
ไหลไปข้างหน้าเอ้า
<laughs> อาการไหลไปฝั่งไหน
เออ
เราไม่เรา
เออ
ไหล
อย่าถอยหลังเรา
มันไม่
ต้องไหล
มันเกิดอะไร
มันไหลมันจะไหลกับใครมันไหลกับใครเออ
เออ
เราก็ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อนเพื่อนเราผู้จัดการหรือ
อ๋อ
เออ
น้องๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูอะไร
เออ
ก็คือช่วงนี้ติดยูริอยู่
แล้ว เออ
ใช่ค่ะช่วงนี้ดูยูริ
เรื่อง เรื่องอะไร
แล้วเราอยากเล่นบ้างไหมอ่ะยูเรีย
เออ
ช่วงนี้อยากเล่นบ้างไหม
เออ
เออ
หญิงหญิงใช่ไหมคะ
เออ
กับใครคนแถวนี้ดี
เออ
เออ
อ่า
อะไรนะพูดอะไรนะ
<laughs> มาหาแถวนี้เลยเหรอ
ก็แถวนี้ก็มีหญิงหญิงอยู่นะคะมีผู้หญิงเยอะเหมือนกัน
เออ
ไม่เอา
เออ
ต้องไปถาม
อย่างค่ายช่องสามเองเขาก็มีสร้างซีรีส์ยูริอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าทำก็น่าสนใจนะคะก็อยากเล่นกับผู้หญิงแต่เขาบอกว่าต้องไปเรียนนะคะมันจะมีเทคนิคในการแบบ
เออ
ไหน
จริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
เทคนิคอะไร
เออเรื่องอะไร
เขาต้องเรียน
เล่าดิ
อะไร
เขาบอกว่าต้องไปเรียนหนูก็เลยบอก
หรอ
เออ
จริงจังเลยเหรอพี่เราต้องไปเรียนแบบการแบบว่า
เออ
อ่
การมองการ
สัมผัสการการ
การเข้า
สัมผัส
มองการอะไร
NC เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วเราประทับใจคู่ไหนอยู่ตอนเนี้ย
อู้
เออ
อ้าวแน่นอนเลยค่ะหลิงออมค่ะ
เอ อ
พี่หลิงหลิงกับน้องออม
นี่เราเป็นผู้นำเหรอเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะ
ผู้นำ
ด้อมเห
ด้อมมัน
ผู้นำ
รอผู้นำ
นำด้อม
ด้อมเหรอ
ด้อมเหรอ
เขาก็มีด้อมมีผู้นำมีอะไรแต่ว่าเรา
<laughs> อ๋อเหรอ เออ เราอินเราอิน
ช่องสามไงคะ
อ๋อ
อ่าแล้วเรามีโอกาสได้เจอหลิงหลิงกับออมจริงๆบ้างไหม
เราช่องสาม อ๋อไปค่ะไปตอนนี้เหมือนเขามีเรื่องใหม่แล้วด้วยหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ติดตามดูอยู่ค่ะ
อืม อ่า
มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องไหม
มีคุยค่ะคือเคยเวิร์กช็อปเคย เล่นเรียนการแสดงกับ
ด้วยกัน
พี่หลิงหลิงใช่
เออเออเออ
อุ้ยชอบขนาดนี้ต้องเล่นสักเรื่องแล้วล่ะมั้ง
ชอบใครชอบพี่หลิงหรือชอบน้องออม
เรื่องแหละ
เดี๋ยวก่อนเขากำลังพูดเดี๋ยวเราเข้าไปเราก็กลายเป็นแง่
เราไม่แยกคู่นะ
ไม่เผื่อเราแบบ
ไม่เราต้องหาคู่ใหม่ไง
หาคู่ใหม่ไง
ในช่องไง
กำลังมองหาอยู่นะคะ
หันไปมองทางนู้นไอ้คู่
หรือว่ากำลังหาไซเรนหรือเปล่า
อ่า อ่า
เออ
หรือเปล่า
ใช่ไหม
หานางเอกในช่องสักคนหนึ่ง
แต่
มาคู่เรา
อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตอีก
เอออันนี้โปรยมาแบบนี้คือจะมีหรือเปล่า เออ
จะมีหรือเปล่านั่นนะสิคะเป็นเรื่องของอนาคต
หมายถึงจะมีซีรีส์แนวนี้หรือเปล่าเออ
เออ
หนูว่าน่าสนุกนะคะน่าสนุก
เออ
อ่า
ใช่
เปิดแล้วผู้ใหญ่เราถ้าผู้ใหญ่มาทาบทามเราก็สนใจ
หอมหอม
เออพร้อมใช่ไหม
น่าสนน่าสนค่ะ เพราะว่ายังไม่เคย
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็ต้องลอง
เออ
อะไรใหม่
ใช่ลองอะไรใหม่ๆ
เออ
อะไรใหม่ๆหัวใจแล้วก็ต้องอะไรใหม่ๆด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้แหละ
ก็ไม่ใหม่เนาะ
ใหม่หรือเปล่า
ก็ไม่ใหม่นะ
แล้วมันเป็นยังไงล่ะพี่อยากรู้
เรารักอยู่ที่เดียวเนี่ยช่องสาม
โอ้โห
เขาถามเรื่องหัวใจไม่เกี่ยวกับช่อง
เขาถามเรื่องหัวใจ
ก็หัวใจของเรามีให้ช่องสามอ่ะ
โอ้
ชงเก่ง
แล้วช่องสามเป็นของเราด้วยหรือเปล่า
อะไรนะคะ
แล้วช่องสามเป็นเจ้าของหัวใจเราหรือเปล่า
ไม่ช่องสามคือ
อ่า
<laughs> ช่องสามคือเราเล่นละคร
เออเออเออ
คือเขาไม่ใช่ค่ะพี่ดิวคือเจ้าของหัวใจของหนู
พี่ดิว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 
คุณดิวค่ะ
เออ
ล่าสุดไปเมืองนอกคนก็บอกว่าเราก็
เอ้
อุ้ย
ย
อุ้ยแรงมาก
แรงมาก
อุ้ย
ไปตามหาหัวใจ
เออเยอรมัน
ใช่ไหม
เราก็มีใจอยู่ตลอดเราต้องไปตามหาด้วยเหรอคะ นี่
แสดงว่าของเขาหัวใจเขาเป็นของเราแล้วเหรอ
ไปเที่ยวไปหาไปเที่ยวค่ะไปหาคุณแม่เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่นั่นใช่
อ๋อ อ๋อ
หวานไหมคะเยอรมัน
เยอรมันต้องหวานด้วยใช่ไหม
เออ
ถ้ากินสตรอเบอรี่กินน้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเบอร์เกอร์ใส่น้ำตาลใส่ซอสเยอะๆก็หวาน
เออ เออ เออแล้วเรารู้สึกว่ามันหวานไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ใครนะคะถึงหวาน
เรากินกับเมาส์กับปาก
อะไรนะ
กับเมากับปาก
กินกับปาก
ได้เจอผู้ชายเยอรมัน
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะเขาประเทศเขามีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีเยอะมากเลย
แล้วหนุ่มเยอรมันเนี่ยมันถูกใจเราไหมล่ะ
เออ
อร่อยค่ะอร่อย
ฮะ
อะไรอร่อยคืออะไรอร่อย
อาหารที่นั่นอร่อยไม่ว่า
พี่ถามว่าหนุ่มเยอรมันถูกใจ
น้ำมันอ่ะถูกใจ
อ๋
เราไหม
ไหมตอบว่า
อน้ำพริกหนุ่มที่ขายที่เยอรมันเหรอคะ
แต่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ใช่เราต้องตอบให้ตรงคำถาม
เออเก๋ไก่ตอบไม่ต้องคำถามเลยค่ะลูก
อ่า
ได้เจอเพื่อนไป
แล้วเจอเพื่อนเพื่อนสนิทเราไหมล่ะ
เฮ้ยคุณ
เอายังไง
พี่พี่เมตตาด้วยคำว่าเพื่อนสนิทเลยนะ
เออ
อ่ะค่ะ
เอาไปให้ถูก
เจอค่ะ
เออ แค่นั้นแหละ
เป็นไงพูดคุยอัปเดตเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ มันจบแค่นี้จบสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมคะโอเคไปละ
เออ
แล้วมีความสุขไหมได้
เดี๋ยว
take a moment กันด้วยกันหรือเปล่าลูก
น่ารักสนุกค่ะเพราะว่า ไปหาแม่ด้วยแล้วก็มีเพื่อนไปเที่ยวด้วย
อ่า เออ
เขาทำหน้าที่เป็นไกด์พาเราไป
ถูกต้องค่ะเป็นไกด์เก๋แต่ไม่มีไกด์เขาเป็นไกด์ให้เรา
เก๋ อ๋อเก๋มีไกด์
คือบอกเลยว่าภาษา ไปเที่ยวยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้คุยเหมือนเป็นภาษาอังกฤษล้วน
อังกฤษอ่า
ก็คือถ้าคุณไปเนี่ยมีเพื่อนไปอ่ะดี
อ่า
เรา คะ เราดูแลกัน
แล้วเขารู้ใจเราดีไหม
คะ
เขารู้ใจเราดีไหม
เขารู้ใจเราดีไหม
เออ
เราใจดีไหม
เอ๊ะ
เขาเป็นคนน่ารักค่ะ
เออ
เออมัน happy ไหมไปแล้วแบบได้เจอกันอะไรอย่างงี้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ
อร่อยด้วย
อะไรอะไรอร่อยอีกแล้วอร่อยบ่อยมากเดี๋ยวก่อน
ค่ะบอกว่า คือหนูบอกว่าทริปเนี้ยหนูไปกินเยอะมาก
ผมว่ามัน happy กินข้าว
เออ
เพราะว่าแบบนึกอะไรกันเราก็เฮ้ยเราไปกินร้านนั้นกันเราไปอะไรอย่างนี้อะไรอย่างงี้
เออ เออ
แล้วคุณแม่ถูกใจไกด์คนนี้ไหมคะ
อุ้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเราไปแบบมีเป็น feel เหมือนเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเจอแม่เจออะไรอย่างเงี้ยคือแม่เขาก็บอกว่าถ้าน่ารักแล้วเขาแบบ
เออ
เหมือนเป็น feel เหมือนเราคุยกันแบบเป็นเพื่อนที่เก๋อยากคุยด้วยอ่ะแบบมีฝึกภาษาหรืออะไรแล้วก็ทำให้เราแบบไม่ต้อง
อ่า
คิดเหมือนวนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า ไปลุยๆแล้วก็ได้ภาษาได้อะไร
อ่า
สนิทกันมากขึ้นไหมคะณวันนี้
เออ
ก็สนิทกันเจอกันก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
เพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นเพื่อนกันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ เออ เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นกี่เปอร์เซ็นต์
คะ เพื่อน เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
อะไรนะ
เออ
อย่าหาพูดแรงไปนะคะ
เอ้ยมันทีมเชียร์เป็นทีมเชียร์เหรอเออ
<laughs>
up skill สถานะ up level
เออ
เฮ้ยนั่นน่ะเป็นเรื่องของอนาคตอีก
โอกาส
เออ
ล่ะพวกคุณ
แต่รู้ตัวไหมว่าพอพูดถึงเขาเมื่อไหร่อาการออกเลยนะ
เรา
เออ
แววตรงแววตา
พูดถึงใครเราก็อาการออก
จริงเหรอ
จริงหนูพูดถึงพี่
เออ
เฮ้ยพี่
เออ
อ่า
อีกแล้วปะ
แหม
อ่ะเลิกละ
เคยผมอีกแล้วเคยผมอีกแล้ว
เลิกละ
ลัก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 ตลอดเลยอ่ะ
ตอนนี้สถานะไม่เป็นยังไงสถานะหัวใจตอนนี้เป็นไง
เออเออเออลัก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 แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไง
เราอ่ะ
ก็ รู้สึกว่าดีค่ะมีทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวพี่หรือเป็นเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวตอนนี้คือรู้สึก
อืม เออ
ยังโสดไหมยังโสด
ว่า
เออใช้คำว่าโสดได้ไหม
โสดมีเจ้าของหรือมีคนจองอยู่
ใช้คำว่าโสด ใช้คำว่าโสดได้ไหมโสด100%
อ่า
โอ้ย
เออ
โสดแต่ไหมโสดแต่
แต่มีคนคุย
เออ
โสดแต่คุยได้คุยได้หมดเลย
<laughs> คุยแบบไหนคุยแบบไหน
คุยยังไง
คะ คือตอนเนี้ยเราอ่ะมีเพื่อนมีครอบครัวเรารู้สึกว่าเรา
เออ
happy เรารู้สึกว่าถ้ายังไม่ได้
เออ
เออ
ผูกมัดกับใครหรือยังเราต้องใช้เวลาเรื่องบางอย่างมันต้องใช้เวลาเพราะว่าการที่จะข้าม step บางอย่างไปอ่ะพอเรามันแบบรีบๆหรืออะไรเราไม่มั่นใจอ่ะมันจะเกิดอะไรตามมาเราไม่รู้วันนี้เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เราก็
เออ
อ่า
น่าจะชัวร์
ช้าแต่ชัวร์ทุกคน
อ่าแล้วช่วย
ถูก
โสดแต่จีบได้ไหมตอนนี้
อ่า จีบได้สิ
โสดแต่จีบนี่ไงนี่ไงทุกคน
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
มาลองจีบดู
เออ
คนที่จะเข้ามาเนี่ยจีบได้ไหม
คนที่ ต้อง
แสดงว่าจีบติด
เออ เออ
นั่น
อ่า
นี่ติดกันเลยนี่นิ้วชี้นิ้วโป้งติดค่ะ
ไปเรื่อย
ไปเลยนะ
ชวนค่ะชวน
เออ
เขาจะมาไหม
หนูไปเรื่อยป่ะ
พี่อยากเจอพี่อยากเจอ
เออ
เออ
อยากเจอเหรอ
เออ
อยากเห็น
เอออยากเจอ
เออ
หนูก็อยากให้พี่เจอเขาเหมือนกัน
เหรอ
เขาหล่อ
พี่ว่าเขาดีนะ
ยังอยากเจอเขาที่นี่เหมือนกัน
เออ
ชวนเขายังชวนเขายังล่ะชวนเขายัง
ชวนเขาหรือยัง
ชวนค่ะชวน
อ่า
ชวนอ่า
ถ้าพวกพี่เจอนี่ว้าวทุกคนไหม
ว้า
ว้า
ว
เออ
ว้าว
ไปเรื่อยอยู่นะ
อ่ะทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่ไหม กลับมาแล้วเนี่ย
โอ้
คุยทุกวัน
คุยค่ะเราเป็นเพื่อนกันเราคุยกันตลอด
คุยทุกวันเลยเหรอ
อัปเดตตลอด
ใช่อัปเดต
ทักทายตอนเช้า
เพราะว่าเขาจะมีความน่ารักตรงที่ว่า เวลาคุยกันอัปเดตเขาจะถามว่าวันนี้เป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยหนูว่าแค่คุยกันประมาณแบบถามกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนอยากรู้เรื่องของเราด้วยเราก็อยาก
แต่คุยทุกวัน
แต่พี่อยากรู้คุยกันตอนไหนเพราะ time zone มันต่างกันอ่ะ
จริง
เออ
ตอนเราตื่นนะพี่ตอน
ตอนเราเขากำลังจะนอน
เราตื่น แล้วเขาก็ยังไม่นอนอ่ะจะได้คุยกันแต่ถ้าเรานอนแล้วเขายังแบบยังตื่นเราก็อาจจะไม่ได้คุยกัน
คุยกัน
แล้วเขามีกู๊ดอะไรไหม
ใช่ต้องหาเวลาแต่เวลาห่างกัน5
อ่ะเขามีกู
ชั่วโมง
อ๋อมี good morning ไหม good morning good night มีไหม
อุ้ย speak English ค่ะอุ้ย only English อ่ะ
skill ภาษาอังกฤษเราคือแบบ
กูดเลย
Oh, where you from? Where you
I come from home
I miss you กันบ่อยไหมคะ
คะ
I miss you กันบ่อยไหมคะ
Miss คือ
Miss you
คิดถึงอะค่ะ
Miss you miss you
Miss you
Yes.
Miss you. Yeah.
อ่ะเอา
Yes.
No โอเค
อ่า
ได้แล้วแหละ
โอเคได้แล้วล่ะ
โอเคครับโอเคขอบคุณจ้าเก๋